ครับกับสวัสดีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตร นะครับทุกท่านครับ จากการตรวจสอบข้อมูลนะครับในระบบฐานข้อมูล ThaiQM นะครับ พบว่าบางหมู่บ้านนะครับบันทึกข้อมูล ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ ทำให้ปัญหาในอำเภอเรามันมาก เกินไปนะครับเช่นข้อ สิบเก้า นะครับเขาถามว่า ครัวเรือน มีการออมเงินหรือไม่นะครับหลายๆหมู่บ้านก็ไปติ๊กว่าไม่มีการออมเงินนะครับทั้งที่ถ้ามีการออมเงินมีบัญชีเงินฝากนะครับมีการออมเงินเช่นเงินของกองทุนหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับก็ถือว่ามีการออมเงินแล้ว นะครับหลายหมู่หลายหมู่บ้านก็ไปติ๊กผิดนะครับ หรือว่าบางหมู่บ้านก็ไปติ๊กว่า ครัวเรือนนี้ไม่มีบ้านอยู่อาศัย นะครับทีนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการแก้ไขข้อมูลที่เราได้บันทึกไปแล้วนะครับ ยกเว้นเขาจะมีปัญหาในข้อนั้นๆจริงๆนะครับก็ให้คงปัญหานั้นไว้ นะครับวิธีการก็คือท่านก็เข้าเว็บ ThaiQM นะครับ ใส่รหัส สิบสาม หลักเรานะครับใส่รหัสผ่านแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อ่าทีนี้จากนั้นให้ท่านมาดูตรงหัวข้อรายงานนะครับ มุมขวาสุดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้ท่านเลือกข้อสองนะครับรายงานจำนวนปัญหา คลิกเข้าไป อ่าทีนี้ก็มาเลือก อ่าตำบลกับหมู่บ้านของท่านนะครับ อ่าเช่นตำบลน้ำพองเนาะเห็นไหม มีปัญหาห้าร้อยเก้าสิบปัญหาทั้งตำบลนะครับหลักๆก็จะเป็นข้อสิบเก้านะครับสี่ร้อยยี่สิบหกปัญหาก็คือปัญหาไม่มีการออมเงินนะครับให้เราเลือกดูตำบลตัวเองนะครับ จากนั้นก็ เลือกคลิกชื่อตำบลเราครับ เห็นไหมก็จะปรากฏชื่อหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านนะครับว่ามีปัญหา เท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นปัญหาในข้อใดบ้างนะครับ เช่นบ้านห้วยไผ่นะครับมีครัวเรือนหนึ่งที่ มีปัญหาข้อแรกคือไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับ แล้วข้อสิบเก้าคือปัญหาไม่มีการออมเงินนะครับมีถึงเจ็ดสิบเจ็ดครัวเรือนนะครับให้ท่านตรวจเช็คดีๆนะครับ วิธีการอยากรู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็เป็นครัวเรือนไหนบ้างที่เราคีย์ผิดให้เราคลิกไปชื่อหมู่บ้านของเรานะครับตัวสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยแหละครับคลิกเข้าไป นะครับ เราจะเห็นรายชื่อครัวเรือนนะครับทุกคนในหมู่บ้านเรานะครับว่าแต่ละครัวเรือนนะครับ เขามีปัญหาข้อไหนๆบ้าง ให้ท่านเช็คว่าเออแต่ละข้อนี้เราคีย์ผิดหรือเปล่านะครับเช่นข้อสิบเก้าเนาะ เห็นไหมครัวเรือนคนเนี้ยเขาคีย์ผิด ก็ให้เรา ดำเนินการจดชื่อเขาไว้นะครับ อ่าเห็นไหม จักรีพรนะครับแล้วก็จดแค่ชื่อก็พอนะครับจดจดไว้นะครับ ธนาธนากรเนี่ยก็มีปัญหาข้อสิบเก้าเหมือนกันนะครับไม่มีการออมเงิน นะครับ ปิยาวดีนะครับให้เราจดไว้ นะครับ ผมจะใช้วิธีการก๊อปเนาะถ้าก๊อปได้ก็ก๊อปนะครับ บางทีมันอาจจะก๊อปยากหน่อยนะครับก็ให้ท่านจดชื่อไว้ค่อยไปพิมพ์ทีหลังนะครับ สมมติเราเราจดจดชื่อไว้แล้วเนาะ ให้เรากลับไปหน้าหลักนะครับ สมมติเราเราเราจดครบทุกคนแล้วแหละคนที่มีปัญหาแต่ละข้อนะครับเช่นข้อสิบเก้าเนี่ยเราเราจดไล่ไล่จดแต่ละคนนะครับ เห็นไหม หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามเนี่ยครับเราก็ไล่ไปนะครับให้จดชื่อ แต่ละคนไว้นะครับ หลังจากทุกจดชื่อแต่ละคนเสร็จนะครับให้กดไปหน้าหลักนะครับ กดไปหน้าหลักเนาะมันก็จะมาโผล่หน้าหลักให้เราไปคลิกตรงรายละเอียดครัวเรือนนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกตำบลหมู่บ้านของเรา นะครับเมื่อกี้ผม เข้าดูบ้านห้วยไผ่เนาะก็กดคลิกไปนะครับทีนี้ให้เรามาดูตรงช่องค้นหานะครับมุมนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับคนที่เราจดไว้ทุกคนนะครับที่มีปัญหาแต่ละข้อที่เราต้องการปรับปรุงข้อมูลแก้ไขนะครับให้เรา เอาชื่อเขามาวางนะครับหรือว่าพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับถ้าคนจดก็พิมพ์ใหม่นะครับถ้าคนก๊อปมาได้ก็ก๊อปนะครับ จากนั้นก็จะมันจะขึ้นแต่ครัวเรือนเนี่ยแหละครับให้เราดูง่ายๆหาค้นหาง่ายๆเนาะ จากนั้นกดตรงรายละเอียดนะครับสีเขียวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเลื่อนลงมานะครับแก้ไขนะครับเลื่อนลงมาตรง รายชื่อปัญหาแต่ละข้อนะครับจะอยู่ตรงกลางๆของหน้าแรก นะครับ เห็นไหมเราไปติ๊กว่าไม่มีการออมเงินเห็นไหม เห็นไหมมันเลยเกิดขึ้นปัญหาเลยเกิดขึ้นนะครับให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ มีคนในครัวเรือนอย่างน้อยหนึ่งคนมีการออมเงินนะครับให้เราแก้เป็น ช่องนี้นะครับมีคนอย่างน้อยหนึ่งคนมีการออมเงิน นะครับ แล้วก็อาจจะดูปัญหาข้ออื่นประกอบนะครับว่าท่านติ๊กผิดหรือเปล่านะครับสามารถแก้ไขได้นะครับหลังจากที่ท่าน แก้ไขครบเรียบร้อยทุกข้อแล้วนะครับ ให้ท่านมากดบันทึกข้างล่างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ หนึ่งครัวเรือนนะครับแล้วท่านก็มากดรูปหน้าหลักนะครับรูปบ้านนะครับ เพื่อไป แก้ไขครัวเรือนอื่นๆในหมู่บ้านท่านนะครับที่ท่านบันทึกผิดก็กดรายละเอียดครัวเรือนเหมือนเดิม นะครับ กดเลือกตำบล หมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเขาใส่นะครับพิมพ์ชื่อที่เราจดใส่แต่ละคนนะครับไล่ไปให้หมดนะครับ แล้วก็กด แก้ไขปัญหานะครับแต่ละข้อนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ทำอย่างนี้ให้ครบนะครับไม่งั้นปัญหาในระบบมันจะค้างในระบบเยอะเกินไป นะครับเช่นปัญหาไม่มีบ้านอยู่ข้อหนึ่งนะท่านดูดีๆนะครับ ถ้าถ้า น่าจะไม่น่าจะไม่มีนะครับ กับข้อ สิบเก้า นะครับ ข้อ สิบเก้า ก็คือไม่มีการออมเงินเนี่ยน่าจะไม่มีนะครับ ส่วนมากก็จะมีการ ออมเงินของหมู่บ้าน หรือว่ามีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว นะครับ ก็ให้ท่านถือปฏิบัติตามนี้นะครับ ระบบก็จะปิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเร่งดำเนินการแก้ไขข้อมูล นะครับ ให้ตรงตามความเป็นจริงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าบันทึกผิดข้อมูลก็จะไปขึ้นในระบบของกรมการปกครองนะครับ เราก็ต้องมา ทำเหมือนที่เราเคยทำก็คือต้องต้องมา พิมพ์ข้อความแก้ไขปัญหานะครับ มันจะยุ่งยากก็อยากให้ทุกหมู่บ้านนะครับ แก้ไขตั้งแต่วันนี้ นะครับ เว้นแต่เขาจะมีปัญหาในแต่ละข้อนั้นจริงๆนะครับ ก็ให้คงไว้ นะครับ ส่วนท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถ ทักถามผมได้ตลอดนะครับ ในไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือในไลน์กลุ่มก็ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ